วันนี้ปลอมตัวมาเหมาของแม่ค้าครับทุกคน นี้เลย วันนี้ดิวมาเหมากับข้าวนะครับ มาเหมากับข้าว เพื่อที่จะ
นี่ไงถุงใหญ่
เอาไปแจกชาวบ้านนะครับ ใช่ครับไป อย่าซ้ำกันนะ
น้องดิวขอบคุณหลายๆค่ะ
ตา
หลายๆเป็นบุญค่ะเป็นเทวดาของแม่
จำได้ห้อง
จำได้จำได้
happy ครับ ก้อน 5 บาทเหรอแม่ เอาหมดเลยอ่ะเนี่ย2ถาดเนี้ย
เอาน้ำไหมลูก เลย
นะขอถุงค่ะเดี๋ยวหนูช่วยใส่
มีกี่ก้อนแม่ได้นับมาไหม ไม่ได้อาใส่
อ่ะเดี๋ยวเนี่ย
อย่างละ เอาไปฝากชาวบ้านอย่างละกี่ก้อนเนี่ย อย่างละ5ปกติแม่ใส่แบบนี้ไว้เหรอครับอันนี้คืออะไร
อันนี้ขนมเปียกปูนลูก
อ๋อ
เวลาเขาจะเอาก็ใส่มะพร้าว
4
ว่าห้า
อ๋อ ห้าถุง
สองถุงได้10
สองถุง 50
แม่ อ๋อ
50อันนี้50ลูกอันนี้
ปกติแม่ลงทุนมาเท่าไหร่ เนี่ยแม่ลงทุนมาเท่าไหร่
อันนี้40
800
800ให้แม่ไป 2,000 จบ
จ้า จ้า
เป็นโอนได้ไหม
แม่ไม่มีโทรศัพท์
เออ
นี่เบียร์มีเงินสด
แม่ไม่มีโทรศัพท์
หนูรวมเลย
แม่เป็นไงบ้างน้องดิวมาอุดหนุนวันนี้
อันนี้จบ
อุ้ย
นี
ขอบใจมากๆนะลูกขอให้เจริญ่เจริญ
แม่ลงทุนมา800ให้ไป 2,000
จ้า
จบเลยไม่ต้องคิดมาก
เท่ากับเอาอันนี้ด้วยไหมหรือว่า
กำลังใจ
จ้า
หมดนี้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้าขอบคุณนะคะ
โอเค ได้กลับบ้านเด้อแม่เด้อ
จ้า
<laughs>
จ้า
เป็นกำลังใจให้แม่นะ
โอ้
จ้าลูกขอให้เจริญ
วันนี้เป็นวันที่แม่ขายดีที่สุดเลยนะ
จ้าจ้า
วันนี้เกลี้ยงเลย
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
เลยนี่ทุกคน
สดสด ไม่ได้
อืม
ผักปลอดสารพิษ
นี
ผักปลอดสารพิษ
่
ใจเย็นเด้อตาอย่าตื่นเต้น
ไม่ได้ใช้ยา
<laughs> อา
ดู
คุณตาตื่นเต้นนะ
ข้าวยายด้วย
หาถุงให้พี่หน่อยค่ะ
น้ำผักดองก็มี
คุณตาขายมัดเท่าไหร่เนี่ย
มัดละ10 บาท
ถ้าอย่างนี้ล่ะ
10 บาท
10 บาท ทุกคน
น่ากินเนาะ
อืมผักสวย
เนี่ย
กวบไหมเนี่ย กวางตุ้งกวางตุ้ง
ครับนี่
ผักสวย
ได้ไปฝาก นี่
จบ
มีอีกไหมเอามา
มี 400
นี่
ไม่ต้องจ่ายอันนั้นเลย ไม่ต้อง
นี่เลย ผักสวยมากคุณตา
ขายผักเสีย
แมน
ตาอันนี้ก็มัดละ10หรอ
มัดละ10หมด
10 บาท ดูครับผักสดมาก คุณตาอายุจะ80แล้วใช่ไหมตา
70
70
โอ้ยจะมันเบางามเบามวนเนาะคนผู้งาม
ครับแม่ นี่คุณยายซื้อหยัง
ที่ศูนย์
ยายสูนี่เบิ้งกล้องในยายนี่ คุณยายมาจ่ายตลาดนะครับนี่ยายสวน
<chuckles> ครับ จ้าคุณยาย
ยาย เอาผักไปกินน้ำนี่ ถือได้บ่
ถือได้อยู่
เออ เอาไปกินเด้อ
<chuckles>
happy เด้อ รู้จักคำว่า happy บ่ยาย happy คือมีความสุข
<chuckles>
โอ้ยจะมันบอกมวนบอกงามเนาะ
ว่ามวนคือแม่ตัวไปเอาบุญเอาไปเอาบุญกฐินไปพ่อแม่เพิ่นอยู่
เอาอันพักมั่วนั่นแหม่
จ๋า
มุกอ่อนกลม
อ๋อกวางตุ้งกวางตุ้ง
อันนี้อังเปา
แม่จะเอากวางตุ้ง
เออเขา
นี่มีอยู่แม่นี่กวางตุ้ง กิน เออ
อืม
เนี่ยคุณตาเนี่ย
พี่สาว
อ๋อ ค่าเสียหายคุณตา
จำไม่ได้แล้วลูกอะไร
เอามา1,000ลูก ให้คุณตา1,000พอป่ะตา
พ่อเหรอลูก
เออ คุณตาน่ารัก นี่ครับ ขอบคุณครับ
ให้เจริญเจริญเด้อ
ครับตา
ความสุขความเจริญทุก ตลอดปี 2566 ให้ร่ำให้รวย
ขอบคุณครับ
คุณพระรักษา
<laughs> ตาน่ารัก นี่เอาให้คุณป้าก็ได้ เอาผักไปกินครับให้ฟรีให้ฟรี
กับข้าวไม่ช่วยแม่เหรอ
ให้ฟรี
บาย
ไปมีความสุขละ อันนี้เราเอาไปแจกชาวบ้าน อ่านนี่ ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงเลยโอ้ยขอบคุณค่ะ
ใส่ถุงเลย
เห็นตำบักหุ่งอยู่หน้าอยู่ทันทีหอดพี่แล้ว
ตำไปตำบักฮุงแม่
จ้า
หูดูดิไก่ย่างทุกคน
โอ้ย บอกว่าแม่กับเพิ่งเกี่ยวเขาอยู่
อุดหนุนตาแซบตาแซบ happy เดี๋ยวให้เลขากินอ่ะลังพึ่งลังพึ่งหน่อยนึงพ่อวันนี้แล้วกินแรงบอ เดี๋ยวเอาเมื่อกี้เอาไว้นะพ่อมาเอาแล้วกิน
กุญแจ กุญแจ
ลังรถเบียร์เหรอ โอเค นี่ครับเอาเด้อ
อันนี้ทำอัน
เอาพ่อกินแรงนี่
ไม่กินแรง
เห็นคุณพ่อเดินมานะครับ เฮ้ยหลานหน่อย
หาหน่อย
กินหนมไหมคะ หนูกินเกี๊ยวไหม
เดี๋ยว
หนูกินเกี๊ยวเป็นไหมเนี่ย กินเป็นไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฟังค่ะ
ถือดีๆนะคะ ขนมด้วย ขอบคุณค่ะให้คุณตาถือไว้นะ ขอบคุณครับ ครับ happy ครับทุกคน
ไปเราได้พ่อ ค่ะ
เดี๋ยวดิวจะเอากับข้าวนี้ตรงนี้ครับทุกคน
อุ้ยบักละ
ดิวเหมากับข้าวที่ตลาดมาเยอะเลยนะครับดิวจะเอาไปแจกชาวบ้านนะครับเจอกัน นี่ไงเด็กๆนี่ไงเนี่ยบีอิน ขายเลยนี่ ที่รัก เอาไหม
ไปสนามเด็กเล่น
กินเอาหนมไหมคะ หนูกินเป็นไหม เย่
โอ้ยน่า
นี่ค่ะ
รักขอบคุณค่ะ
อุ้ยน่ารัก
บ๊ายบาย
นี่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  หนูเอาหนมไหมคะ นี่ค่ะเอากี่ห่อคะ
เอ
2 ห่อให้น้องด้วยน้องชื่ออะไรคะ
อน่ารัก
น้องนิชา
น้องนิชา น่ารักเนี่ยแจกขนมเด็กๆเอาไหมครับเอาไหมครับนี่ชื่ออะไรครับ โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นตำรวจ
อ่า
อยากเป็นตำรว จเก่งๆนะลูก
ครับ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ น้องอะไรคะอ๋อ
หนูไม่เอา
<laughs>
หนูเขินนะให้คุณแม่ก็ได้เขาอยากแหละอ่ะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
ไป เขาเขินเขาเขิน โอเค happy วันนี้เรามากับทีม staff นะครับมีพี่อินนะครับ พี่อินพี่บีน้องอายน้องเบียร์ น้องตุ๊กตานะครับวันนี้ทีม staff เรา เดี๋ยวเราจะไปแจกกับข้าวกันเนาะ
ครับผ
Let's go
มไปต่อจ้า
น้องตั้งโอ อ่ะหนูชื่ออะไรคะ
แมวค่ะ
น้องแวว อ่ะหนูชื่ออะไรคะ
รอด
น้องติ๋ว ไปไหนเนี่ย
ไปหาเพื่อนค่ะ
โอเคค่ะ นี่คุณพ่อเอากับข้าวให้คุณพ่อหน่อยพ่อเอากับข้าวไหมเดี๋ยวผมเอากับข้าวให้
โอ้ ว้าย
พ่อมาเอามาเอามาเอา เดี๋ยวผมเลือกให้ไหนนะ
โอ้ยขอบใจได้หลายเด้อ
นี่อ่ะ
ที่แต่คนใจบุญนะเอาขอบคุณขอบคุณหลายร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อหลายเลย
ครับพ่อเอาผักไปด้วย ครับพ่อมาจะใส่
ลูกตัวคนเนี่ย
ครับไป
จ้าจ้า
ครับ
คนผู้งามใจดีเลยครับ มีเงินมีทองหลายทำเอา
ครับพ่อ
รวยรวยรวยหล่ะเอ้ย
ครับ ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพีครับ
น้องพี อ่ะน้องอะไรครับ
บอมครับ
น้องบอมโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็น ตำรวจ
ตำรวจน้องพีอยากเป็นอะไร
ตำรวจครับ
ตำรวจน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อมีตังครับ
มีตังอยากเป็นอะไร
อยากเป็นตำรวจ
ตำรวจเหมือนกันโอเค เย่ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้หนูยังไม่ได้เหรอ หนูจะเอาอะไรนี่เอาเกี๊ยวดีกว่าอ่ะเกี๊ยวคนละห่อไป
เดินมาเลยลูกเดินมาลูกมา
ค่ะ ไหนคะ
เดินเข้ามาลูกมา
เอาไหมกินไหม
หล่อมากเลย
นี่ หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร
ปอมแปมค่ะ
ปอมแปมพี่หล่อปะ
หล่อค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
เป็นหมอค่ะ
เย่ขอให้หนูไปสู่ฝั่งฝันนะคะสู้ๆเรียนเก่งไหมคะ อ่ะขอบคุณค่ะ ไปข้าวมาฝากป้า
แม่วันผู้ใดสันนี่ลูก
ไปตลาด น้องดิวคือตัวแทนของชาวบ้าน อ่ะบอกเด็กๆมาถือเซตเนี้ยลูก ที่ดิวจะเอาไปฝาก คุณยา ถือมา
ขอบใจหลายๆด้วยลูกหลาน
ได้กินแรงดิได้กินแรง
เลี้ยงด้วยหรอ
คนละ2-3
ขอบคุณหลายๆลูกหลาน
ไอ้เงี้ยนู้นเป็นยังไงแข็งแรง
เราบ่แข็งแล้วเราเป็นไส้เมือ
เบอร์แล้ว
ครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อยาย
ทุกคนทุกคนขอบคุณหลายๆนะ
พ่อมาเอากับข่าว ไปตลาด
ยายศรีสวัสดีค่ะ
แม่ใจไปใส่ อ๋อ กับข่าวเฮ้ยอันนี้มันย่างเดียวกันดิต้องเอานี่ นี่ครับ มีจากโคนบ้านเนี่ย
มีสาม
เนี่ยนี่มี3เอา2ถุง ขอบคุณครับให้ขนม แต่ว่ากับข่าวให้อัน ลุงสีไว้แล้วให้ลุงไว้แล้ว6ถุงครับ
เจริญเจริญเด้อ
ครับผมปื๊ดพี่น้องบักมี่แหม
เบื้องที่หลัง
ปื๊ด ทุกคน
หลายมือเหรอแม่
ปาดบักมี่ คักกระดอ ดกคัก เฮียนนี่สิได้เงินก่อนใหญ่เด้นี่ <laughs> ขอบคุณครับ ก็ไอ้วูด เอากับข่าวมาให้
แม่บอกจากใครหลง
เออบ่มูจัก ยาเยอะ
ยายศรีสวัสดี เพิ่นกำลังจัดกับข้าวให้
นี่กับข่าวแรง
เขาเลี้ยง
กับข่าวแรง
อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้ออายุมั่นควรยืนให้อยู่ดีสบายเด้อลูกเด้ออายุมั่นควรยืนให้
ครับ
สาธุสาธุ
อยู่ดีสบาย
แซ่บๆเด้อ
ความเจ็บจะได้ความไข่ยายมีให้อยู่ดีสบาย
มีเข่ายุ่นบ่
แม่น
มีเข่ายุ่นบ่ อันนี้มิตรกับเด้
มีอยู่ มีอยู่เขา
อ๋อมีเข่าอยู่ครับ
มีอยู่หวัดดีลูก
อันนี้คุณยายตั้งแต่ดิวเด็กๆนะครับทุกคน
ยาสิมเนาะ
90แล้ว90 ปีแล้วพี่น้อง
98 99แล้วดีล่ะใกล้จะร้อยแล้วดิ
นู่นน่ะ ใกล้สิร้อยแล้วครับขอบคุณครับเดี๋ยวเอากับข้าวให้
ครับ
จะได้กินกันแซ่บๆ
อายุยังยืนอยู่ก็ใกล้ดีอยู่
นี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับมาจากไหนครับ
มาจากรถน้ำผัก
มาจากโรงน้ำผัก <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
มุมนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบ้านคุณป้าอีกคนนึงนะครับบิวก็ เห็นรถเขา
สวัสดีจ้ายาอม
เดี๋ยวผัก
อันนี้เกี่ยว
เดี๋ยว ยายอ้วมอย่าเอากับข่าว มีแนวกินแรงไป
ว่ามีแล้วว่าเจ้าเขาขึ้นเล่า
ไปเอา
ว่าสิเอาอีหยังกับยาย
ว่าเจ้าเขาขึ้นเล่าทำ
อ๋อนี่คุณยายนะครับ
ฟ้าโตคือที่ดีแก่เนาะลูกหลานก็ได้
อ๋อ หลานมาตลอดก็ดีบ่ เออนี่คุณยายเอาหาขนมมาให้คุณยายอีก อยู่จะคน
อัน
มือเนี่ยอยู่จะคน นี่ได้ขนม
ฟ้าโต
สี่หาคนเนาะ
เออ
ครับหมันๆเด้อยายสุขภาพแข็งแรงคือเก่า
ป่วยอยู่เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้
กินแซ่บๆฮ้อนๆเลยนี่
เนี่ยอันว่าจะเอาเขาให้เขาเอาเขาขึ้นเล่าให้
ครับ โอเคยาย
มาแต่หึงล่ะ
มาหมู่วาน
เออ
ยายก็ยังแข็งแรงมาทีไรน้องนิวก็ให้ยายตลอด
แข็งแรง
กำลังใจ
ป่วย ป่วยเดี๋ยวเนี่ย ตับตูอ่อน หัวใจ
หัวใจโต
เออ กับหิว
พักผ่อนหลายๆ
โอ้ยเมียเฮ็ดหยังก็บ่ได้
<laughs> คุณยายอ่ะเป็นกำลังใจยาย้
ยังว่า โอ ย
คร
จะแม่นัลูกหลานก็จะแม่นดีเนาะ
บ <laughs>
มายามใดก็
ดีคือเก่า
ดีคือเก่า
<laughs> ขอบคุณครับ
เออไป
เดี๋ยวไปแจกชาวบ้านต่ออันนี้กินอย่างบ่นี่
บ่
บ่เอาบ่
เหรอ
เออเอาตังเงินเป็นบ่
เออ
<laughs> นี่เด็นี่เด็อ่ะอร่อยหนึ่งสิไปซื้อหยัง
เอาไว้นี่เดียว
ขันเงินหยิบขันเงินหยิบเลี้ยวคัก
เอาไว้อยู่ที่นี่
นี่สิเอาข่าวขึ้นเล่าบ่
เออนี่เขาตบแล้วก่อแค่นั้น
โอเค
ก็ตัวนี้
เห็นดิวตั้งแต่เด็กๆเห็นตั้งแต่เด็กๆเห็นตั้งแต่น้อยๆเห็นบ่
เออแล้วพอรู้ตายกู
เออ โอเคแล้วโอเคแล้วนะประหลาดโอเค
แต่ก่อนกู
โอเคพอกัน
ตายกู
เออ ขนมกินข้าวกับข้าวแล้ว เดี๋ยวเฮียนปัจจุบันเดี๋ยวเอาไปให้ แล้วเลยอ่ะคนละสาม
ข้าวแรง
ว่าต้องเห็ดไงนี่ขนมด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับกินกับบันกินกับเหล่าขาว
เอาวิวบ่บี เราเขาอยู่ใส่บัน
อ๋อ
ไม่มีเลยค่ะ
ฮะ
ได้ซีผู้เดียว
เออ
อันนี้ผักกินกับเหล้าขาว
เออ
นั่นกับเหล้าพูด
ผักกินกับเหล้าขาว เป็นไงพี่ตีเอาข้าวขึ้นเอาข้าวขึ้นเหล้าไป
นี่แล้วเขาขึ้นอยู่
ล้างแล้ว
นี่พี่ชายเพื่อนสนิทพี่บีนี่เขาเป็นมูกัน
เหลืออีก
ตะกี้ผู้นี่ลอกการบ้านผู้นี่ จ้างเหตุการณ์บ้าน
เหตุการณ์บ้าน
ตะกี้จอยๆเนาะ
แม่นี่อ้วนไงผู้ใหญ่
เออ
อยู่ดีกินดี
<laughs>
เอาบี ไปยกแม่เลยขั้นนึงอ่ะ
เออ
ให้บีต้องไป
โอ้โห มารอบนี้มาแบบสาวไห่สาวนา ปะวงคากิ มาเบิงเข่าเบิงน้ำ มีแนวกินแล้งไปป้า
มาแต่ละเทียนคุ้ม
บ่ได้ว่าสิเฮ็ด
อ้าว ขาหมู ถุงบักใหญ่
ขาหมูขอบคุณค่ะ
ให้เจริญเจริญมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออย่าเก็บอย่าไข่เด้อ
เอาของหวานมาให้ป้าๆด้วยของหวานครับ
อย่าไปตากเขา
ขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูน
สุดยอดเลยแต่ละเทียน
อุ้ย
หวานทุกอย่าง
นี่ ขนมอ่ะแบงนี่
เหมาตลาดเจ้าใดเขาก็ดีใจกัน
เมามา เมามา
ขอบคุณหลายๆแค่เก็บอย่าไข่อย่าจน
อ่ะเด็กๆแทนคุณ ขอบคุณครับก่อนแล้ว
ครับ
นี่ หนูมาเล่นกับใคร
มาเล่น กับเพื่อน
กับเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรคะ
ปัน
อันปันอ่ะอันปันทำไงคะ เขิน
สุดยอด
อ่ะให้คุณป้าด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่บ้านดิวกับบ้านชาลีพอดีเลย
เปิดมาเปิดกล่องก่อน
นี่ ได้กินพอกินแรงอยู่เดพี่น้อง
ที่ผ่านมาเราไม่ไปเราไม่ได้ไป
ขนม โอเค รู้เรื่อง โอเค นี่ครับกินแรง ขาหมูถุงบักไง
ขอบคุณครับนี่ด้วยเก็บปูนครับ
ปูนขนม
กินแรง
แซ่บๆวนมาแต่เฮียนใหญ่ไรวนอ้อมบ้านให้ทุกคน
ขาหมู
ไอ้กะเพรา ซื้อมาฝาก
โอ้ยขอบคุณนะลูกเอ้ยไปโชคโชคมันมันรวยรวยเด้อถือหวยรวย จังนั้น
มาเลี้ยงหมาไป
ให้พบเลี้ยขึ้นทั้งเหนือให้พบรถ ดีมีแห้งความเจ็บใจใดความไข่ใหญ่มีนะลูกเอ้ยสาธุขอบคุณมากมาก มาแต่เมื่อใดแม่บ่เห็น
มาหมู่วานเนี่ย
ตีเมื่อใดสิครับ
มืออื่นยามแล้ง นี่คุณยายเห็นดิวตั้งแต่เด็กๆเลย เห็นแต่น้อยๆเห็นตั้งแต่น้อย
โชคดีลูก
ๆซื้อได้บ่ยาย
ได้อยู่ดอกล่ะไล่ใกล้แต่ตัวเอื้อนหลานมาไล่มันบ่มาอยู่เนี่ยสิไปข้างหมอเขาก็บ่ได้ข้าง
ได้อุ่นข้าวกินพอดีนี่มีพะโล้พร้อม
แมน
มีพะโล้
ดีซะเจ้าแม่นลูกหลานเจ้าแม่นดีให้ดีขาดโอ้ยเนาะ
สวัสดีครับ ได้กินเลย
ข้าวมาเมีย
วงแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บนี่
พูดน่ะ
ความหวานเนาะ
ว่าอยากใส่ครีมน้องดิวสิสร้างจังไหนเดี๋ยวสิสร้างอีบีให้ดอกว่าซั่น
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้ใส่
เดี๋ยวมาให้
บ่ต้องจ่ายเงินดอกเดี๋ยวมาให้ใส่ฟรี
กินแล้ว
เนี่ย
โอ้ย
แต่ว่าขาหมูเขาเป็นตาแซบตาแซบอยู่เขาปกติเขาขายถุงละ50ดิวซื้อถุงละ100
พูดอะมีตั้งแต่เนื้อ
แมน
เนื้อหู
ก็จะเป็นแบบเนื้อเนื้อเลยอ่ะ
ไปฮะนี่สิวนไปทางไหน
วนเข่าบ้านละบัดนี้ดอ เนี่ยเสียดายอีกแล้ว เห็นป่ะบอกว่าต้องเสียดายเห็นป่ะนี่ ตู้เย็นใหม่ของป้าดานะคะทุกคน นี่ ตู้เย็นใหม่ของน้ำหอมนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โห วันนี้พี่ดิวอิ่มสุขอิ่มใจนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็ ถ้ามีก็แบ่งปันกันและกันนะครับโลกนี้จะได้น่าอยู่นะ
แม่หลาน40,000
ได้แล้ว
ขอบคุณหลายๆหลาย